สวัสดีนะคะเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพี่ FC คุณแม่ FC นะคะ ช่องพลายเสาร์ 5 ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาจะเจอกันนะคะกับวันอาทิตย์นะคะเนาะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะคะ มาเจอกับพวกเรานะคะเนาะ ทางช่องพลายเสาร์ 5 นะคะ วันนี้ก็แม่ควานนะคะก็มาอัปเดตสถานะนะคะ ความน่ารักความขี้เล่นนะคะของน้องเสาร์ 5 นะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะได้ชมนะคะเนาะ นี่นะคะ ดูนะคะน้องทำนะคะ โยกโยกโยกอุ้ยนะคะ นี่นะคะ สไตล์น้องนะคะ เวลาอยู่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะ โยกโยกนะคะ โอ้ยดูสินะคะ จะเต้นอะไรได้ดีขนาดนี้นะคะเนาะ นี่นะคะ โอ้ยหิวไหมลูก เอาหิวสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนครับผม ครับผมก่อนเร็ว ครับผมก่อนเร็ว ครับผม เอาเอาเอาครับผม ครับผมสวยๆนี่นะคะ เสาร์ 5ทักทายนะคะ ทักทายทุกๆท่านนะคะเนาะ กับบรรยากาศตอนนี้นะคะ บรรยากาศร้อนมากเลยนะคะเนาะ เนื่องจากฝนหยุดตกนะคะ ก็ประมาณ 3 วันแล้วนะคะ ฝนตกมาประมาณ 3 วันนะคะ แม่ควานก็ยังไม่ได้เดินไปดูเลยนะคะ ต้นหญ้าที่ปลูกไว้นะคะ รู้สึกว่าตอนที่ฝนตกมาวันแรกนะคะ แม่ควานขึ้นไปดูนะคะ ยังไม่งอกเงยขึ้นเลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้ขึ้นไปดูนะคะ ก็ว่าวันนี้นะคะจะขึ้นไปดูนะคะ คิดว่าจะต้องผ่านไปทางนั้นพอดีนะคะเนาะ นี่นะคะ ก็มาดูนะคะ ได้อยู่กับพี่ๆนะคะ นี่นะคะ เสาร์ 5 พี่ปุ้มปุ้ย พี่พลอยนะคะ อยู่ข้างหลังพี่พลอยก็จะเป็นพี่น้ำโชคนะคะ นี่นะคะ น้องนะคะมีความสุขนะคะ ที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ทั้งสี่เชือกดูนะคะเนาะ ความสุขความอบอุ่นนะคะ มีเยอะนะคะเนาะ นี่นะคะ ความน่ารักของน้องก็มีเยอะนะคะ นี่นะคะ น้องๆช้างทุกเชือกนะคะอ้วนจำมัมทุกเชือกนะคะเนาะ นี่นะคะ ถามว่าเรามีอาหารที่ไหนให้น้องกินนะคะ ก็อาหารส่วนหนึ่งนะคะที่ได้มาจากการที่แม่ควานนะคะไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะคะ ก็เลยมีคะแนนส่วนนี้นะคะ มาซื้ออาหารให้น้องๆทานนะคะ แต่ถามว่าหญ้าที่แม่ควานปลูกเนี่ยเกิดไหมก็ไม่เกิดนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงได้ ก็ได้แค่ว่าไลฟ์สดสะสมคะแนนนะคะ เอาไปซื้ออาหารให้กับน้องๆช้างทานนะคะ สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ ที่ทำให้น้องๆนะคะ มีอยู่มีกินทุกวันนี้นะคะเนาะนี่นะคะ ก็นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะว่าน้องเสาร์ 5นะคะ มีความสุขนะคะ ครอบครัวเสาร์ 5นะคะ มีความสุขได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะเนาะแต่เสาร์ 5ก็บอกนะ น้องๆช้างทั้งสี่เชือกก็บอกกับแม่ควานกับพ่อควานนะคะว่าอย่าท้อนะ อย่าท้อนะแม่ควานกับพ่อควาน เราต้องสู้ไปด้วยกัน ถ้าพ่อกับแม่ท้อแล้วหนูจะอยู่ยังไง นะคะเนาะ เราก็เห็นสีหน้านะคะ สีหน้าแววตานะคะเนาะที่บ่งบอกนะคะเนาะสัญชาตญาณของเราได้นะคะว่า เราอย่าท้อนะ ทุกวันนี้เราทำเพื่อใคร เราต้องอยู่เพื่อใครนะคะ ที่เราสู้ทุกวันนี้ก็เพื่อน้องๆช้างนะคะเนาะ นี่นะคะถามว่าเหนื่อยไหมทุกวันนี้ก็เหนื่อยนะคะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ถามว่าบางครั้งบางโอกาสก็อ่อนแอนะคะ บางครั้งบางโอกาส แม่ควานก็รู้สึกว่าแม่ควานอ่อนแอนะคะ รู้สึกว่า ทำไมแม่ควานต้องมาเจอแบบ ระยะเวลาอะไรที่นานขนาดนี้นะคะนาน นานนานนานที่พอจะว่า เราไม่มีทางที่ว่าเราจะลุกขึ้นยืนได้สักทีนะคะ มีแต่ว่า ตอนไหนจะผ่านวันวันนี้ไป ตอนไหนจะผ่านเรื่องร้ายๆแบบนี้ไปสักทีนะคะเนาะได้แต่คิดนะคะ แต่ ได้แต่คิดได้แต่หวังนะคะเนาะแต่ก็ต้องมีสักวันนะคะเนาะ ฟ้าหลังฝนก็ย่อมสวยเสมอนะคะ ใช่เนาะ ก็นะคะแม่ควานก็คิดอย่างนี้นะคะ แต่เห็นสีหน้าแววตานะคะท่าทางของน้องๆ แม่ควานก็นะคะมีแรงผลักดันจากน้องๆช้างที่ส่งนะคะกำขวัญกำลังใจให้กับแม่ควานนะคะ ให้กับแม่ควานมีแรงสู้ต่อไป สู้ทำทุกอย่างนะคะทำทุกๆสิ่งทำทุกอย่างนะคะ เพื่อน้องๆนะคะเนาะ ถ้านะคะ ถ้าไม่มีเธอไม่มีฉันนะคะเนาะ เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะ ก็อยากจะฝากด้วยนะคะเนาะ ฝากทุกๆท่านนะคะ เป็นขวัญกำลังใจนะคะ ให้กับพวกเราช่องเล็กๆ ช่องนี้นะคะเนาะอย่าท้อนะคะ ขนาดน้องๆช้างนะคะ ยังไม่ท้อเลยนะคะเนาะ นี่นะคะแล้วเราเป็นนะคะ เป็นคนเราจะท้อไม่ได้นะคะเนาะแม่ควานยังคิดเลยนะคะ ขนาดน้องช้างไม่สบายนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยน้องยังไม่ท้อเลยนะคะ น้องยังสู้นะคะ สู้จนวินาทีสุดท้ายนะคะเนาะนี่นะคะ ขนาดเรายังว่าเดินได้พูดได้เราก็ต้องสู้นะคะเนาะสู้จนวินาทีสุดท้ายเช่นกันนะคะเนาะนี่นะคะกำลังใจพลังพละกำลังกำลังใจมาจากไหน มาจากน้องๆช้างนะคะ แรงผลักดันมาจากน้องๆช้าง จากคุณแม่ FC คุณพี่ FC นะคะ ที่ส่งแรงผลักดันมาให้กับนะคะ กับพวกเรานะคะ ช่องพลายเสาห้านะคะ ไอ้นวดออกอ้าวไอ้นวดโดนแล้วเจอแล้วไอ้นวดเตะขาหลังเอาแล้วไอ้นวดไอ้นวด นะคะเห็นหนวดไม่ได้เลยนะคะ ทักทายหนวดทันทีเลยนะคะ เตะซ้ายเตะขวาหันหลังแล้วจะเตะขาหลังแล้วหนวดหนวดเดินหนีก่อนนะคะ หนวดบอกว่าไม่ขอแล้วนะเสาห้าไม่ขอแล้วนะคะ ความสุขเราก็มาจากตรงนี้แหละนะคะเนาะความสุขเสียงหัวเราะก็มาจากนะคะน้องๆช้างนะคะเนาะนี่นะคะ ความน่ารักก็มาจากตรงนี้จุดนี้แหละนะคะเนาะนี่นะคะ เพราะว่าบางครั้งบางโอกาสบางครั้งบางเวลานะคะ เราก็รู้สึกว่าเราล้มลุกอยู่ตลอดเวลานะคะเนาะไม่มีว่าเราลุกขึ้นแล้วเราจะเดินสู้บางครั้งเราก็ล้ม ล้มแล้วเราก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะเสาห้า เสาห้าเอากัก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  แมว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  นี่กินกล้วยไหมกินกล้วยไหม นี่เอามามามา นี่นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากทุกๆท่านนะคะเสาห้า ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะเนาะ เข้ามานะคะ เข้ามา เข้ามานะคะ เข้ามากดแชร์กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ช่องพลายเสาห้าช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะคะเนาะแม่ควานก็ต้องขอจบไปกับคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่ดีประการใดนะคะแม่ควานก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ คุณแม่ FC คุณพี่ FC มาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ